เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมให้ดูมันจะต้องใช้เวลาในการโหลดเลยนะ ดูครับโอ้โห ซูมได้ยันกริปอะ ไอหมวดตรงนี้นะครับเห็นไหมเนี่ย SDXC เนี่ยยังเห็นเลยครับ
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีพี่ปานา ดีปานาจำครับ <laughs> พูดอะไรวะเนี่ยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่กลับมาเจอกันในวันนี้นะครับช่วงนี้ก็มีโควิดกันเนาะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมา unbox OPPO Reno 3 Pro นะครับซึ่งผมจะบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดว่าคุณไป search ใน Google เนี่ยนะครับมันจะมี OPPO Reno 3 5G แล้วก็ 3 Pro 5G บอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นโมเดลแบบ 4G นะครับไม่ใช่ 5G นะดังนั้นราคาของตัวนี้มันจะถูกกว่าตัวนั้นตัวนั้นเนี่ยจะขายอยู่ประมาณสัก 20,000 เป็นรุ่น 5G แต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่น 4G แล้วก็เอาเข้ามาขายในบ้านเรานะครับเป็นรุ่นสำหรับคนที่แบบว่ามีเงิน rate กลางๆนะครับ 15,000 อะไรประมาณนี้ก็จะเน้นแบบจับตลาดกลุ่มกลางๆมากกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณไปเปิดสเปคในต่างประเทศแล้วมาดูรีวิวตัวนี้นะครับเอ้ยพี่ทำไมเลขสเปคมันแปลกๆจังเลยนะครับคือมันคนละตัวกัน <laughs> ไอตัวนู้นจะได้จอที่เป็นแบบ 90 เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับแล้วก็ได้ Snapdragon 765G อะไรประมาณนี้ตัวนี้จะได้เป็น Helio P95 นะครับแล้วก็จอเนี่ยไม่ได้เป็น 90 เฮิร์ตซ์แต่อย่างใดนะโอเคอันนี้ชี้แจงไว้ก่อนว่าที่เปิดตัวที่ต่างประเทศกับตัวนี้มันชื่อเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นคนละตัวกันที่เราได้มาเนี่ยนะครับเป็น OPPO Reno 3 Pro รุ่น RAM 8 ROM 256 GB สีที่เราได้มาเนี่ยเป็นสี Midnight Black ตัวนี้ก็เดี๋ยวก็คงจะทำตลาดในบ้านเราเร็วนี้นะครับใครอยากจะแบบซื้อ OPPO สักรุ่นหนึ่ง rate ประมาณหมื่นกลางๆตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับทุกคนนะครับกลางเท่าไหร่ผมไม่รู้เพราะว่ายังไม่เปิดตัวนะครับพูดไว้ก่อนนะครับหมื่นกลางๆอาจจะค่อนไปทางปลายนิดหน่อยนะครับเพราะว่าสเปคอาจจะค่อนข้างแรงนิดนึงแต่เดี๋ยวรอเขาประกาศราคามาก่อนนะครับผมพูดเผื่อไว้ก่อนนะโอเคอ่ะมาแกะกล่องให้ได้ชมกันครับเฮียแม่ง <laughs> ไปตัดกล่องชาวบ้านกันละ มาลูก กล่องก็จะเป็นสีฟ้าๆนะครับแล้วก็มีการเล่นลายแบบลายรุ้งๆนิดนึงนะครับแกะออกมาครับเฮ้ยไม่ใช่ต้องสไลด์ออกงี้นี่เห็นไหมต้องสไลด์ขึ้นแบบนี้ ตรึงแล้วก็ตรึงหลายชั้นเหลือเกินนี่ OPPO Reno 3 Pro นะครับที่เขาให้มาเนี่ยวู้กล้องหน้า 44 ล้านนะครับเป็น Dual Punch Hole Camera ก็คือมีกล้องหน้าอยู่ในเนี้ย 44 ล้านนะครับซึ่งโมเดลในต่างประเทศเนี่ยกล้องหน้าจะเป็น 32 ล้านเองมั้งนะครับตัวนี้ก็จะได้กล้องหน้าคู่มานะของโมเดลต่างประเทศจะเป็นกล้องหน้าเดี่ยวนะครับบ้านเราจะเป็นแบบกล้องหน้าคู่มาแล้วก็อยู่ในจอนะครับไม่ได้มีติ่งหยดน้ำกล้องหลังเนี่ย Quad Camera ให้มาเป็น 64 ล้านนะครับรวมถึงใช้ซูมได้ 20 เท่า 7K มีโหมด Ultra Clear 108 ล้านมาให้ด้วยนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการถ่ายรูปภาพซ้อนกัน 2 ภาพอะไรอย่างนี้นะแต่ว่ามีเซ็นเซอร์ 64 ล้านมาให้ จอเนี่ย 6.4 นิ้วนะครับเป็นความละเอียด Full HD เป็นแบบ Super AMOLED Screen ด้วยนะครับรวมถึงตัวนี้มี VOOC Flash Charge 4.0 30 วัตต์มาให้ด้วยครับเยโดจับขึ้นมาดูครับ ตำแหน่งของเลนส์กล้องครับถือว่าใช้ได้เลยครับจะเป็นแบบหนาๆหน่อยนึงนะครับนูนขึ้นมาเพราะว่าเขาใช้ชิ้นเลนส์ที่เป็น 64 ล้านนะครับรวมถึง SD card ครับเผื่อใครอยากจะอัปเกรดตัวนี้เนี่ยใส่ได้ซิม 1 ซิม 2 แล้วก็ micro SD card ได้นะครับเป็นแบบ triple slot เป็นแบบ 4G นะครับไม่ใช่ 5G อันนี้พูดก่อนเดี๋ยวไปสลับกับโมเดลต่างประเทศเนาะโอเคประมาณนี้เปิดมาในกล่องเนี่ยนะครับโอ้โหตกใจนึกว่าไม่มีหูฟังครับหูฟังอยู่ด้านในนะครับคุณจะเจอกับอะแดปเตอร์ชิ้นหนาๆอันนี้นะครับอะแดปเตอร์อันนี้คืออะแดปเตอร์รุ่นใหม่เป็น VOOC Flash Charge เวอร์ชัน 4.0 นะครับเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะของ VOOC Flash Charge ที่เป็นรุ่น Mid Range ที่เขาใช้กันคือ 30 วัตต์จะหนากว่า VOOC Flash Charge ทั่วไปเนี่ยประมาณ 50% นะ 30-50% ใหญ่ขึ้นมานะครับแล้วก็มีลายสกรีน OPPO แล้วก็มีสีเขียวอยู่ตรงนี้สายชาร์จนะครับให้มาเป็น Type C นะครับยาวประมาณ 20 กิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีสีข้างในเป็นสีเขียวนะครับตามสไตล์ของ OPPO แล้วก็ตัวหูฟังนะครับแน่นอนว่าซื้อ OPPO ราคานี้ได้หูฟังแน่นอนก็จะเป็นแจ็ค 3.5 มิล OPPO สีเขียวๆด้านในนะครับนี่มีเคสกับฟิล์มมาให้นะครับในตัวเครื่องนี่คือเคสใส่ที่เขาให้มาอันนี้บัตร warranty นะครับก็ประมาณนี้สรุปนะครับใครจะซื้อ OPPO Reno 3 Pro นะครับสิ่งที่คุณจะได้เลยคือตัว Adapter Fast Charge นะครับตัวสายชาร์จตัวหูฟังนะครับแล้วก็ตัวเคสแล้วก็ตัวเครื่องนะครับทั้งหมดนี้คือ OPPO Reno 3 Pro นะครับอันนี้เนี่ยผมบอกไว้ก่อนไม่ใช่อะไรครับคือในโมเดลที่ต่างประเทศเนี่ยคุณจะไม่ได้กล้องหน้าคู่นะครับ1ละแต่คุณจะได้ CPU ที่แรงกว่านี้นะคุณจะได้ 5G ด้วยแล้วก็ราคาที่แพงกว่าด้วยรวมถึง storage เริ่มต้นเนี่ยจะเป็น 128 กิกนะครับจะไม่ใช่ 256 กิกนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับบ้านเราเนี่ยตั้งต้นเนี่ยเป็น 256 เลยนะครับกล้องหน้าของต่างประเทศเนี่ยจะเป็นแค่ 32 ล้านเท่าที่ผมอ่านมานะตอนงานเปิดตัวนะครับจะเป็นแค่ 32 ล้านแต่ว่าบ้านเราเนี่ยเป็นกล้องหน้าคู่ 44 ล้านนะครับอีกตัวนึงเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณสัก 2 ล้านพิกเซลนะครับเดี๋ยวค่อยไปแกะให้ได้ดูกันกล้องหลังของต่างประเทศเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยกล้องหลังเขาจะเป็น 48 ล้านนะครับของบ้านเราเนี่ยจะได้มาเป็น 64 ล้านนะครับก็คืออัปเกรดกล้องที่เพิ่มขึ้นไปนะครับหน้าจอเนี่ยเท่ากันเลยกับชาวบ้านเขานะครับ 6.4 นิ้วเป็น Super AMOLED เหมือนกันนะครับแล้วก็ fast charge 30 วัตต์เหมือนกันนะครับถ้า weight กับต่างประเทศนะครับ1เลยเราได้ราคาที่ถูกกว่านะครับนี่ข้อดีแล้วนะ 2 เราได้ตัวกล้องหน้าที่ชัดกว่านะครับ3เลยคือเราได้กล้องหลังที่ชัดกว่า 4 เราไม่มี 5G มาให้นะครับแล้วก็ของต่างประเทศเนี่ยจะเป็นตัว Helio ที่ท็อปกว่านี้นะครับคือง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเรื่องกล้องเนี่ยบ้านเราจะได้เปรียบนะครับถ้าเกิดว่าเรื่องเกมเนี่ยต่างประเทศจะได้เปรียบอันนี้ต้อง weight น้ำหนักกันเอาเองนะครับโอเคแล้วก็เหมือนบ้านเราเนี่ยราคาจะถูกกว่าด้วยพิจารณาเองนะครับชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่เป็นไรสีที่ผมได้มาเป็นสี Midnight Black นะครับก็จะเป็นสีแบบผู้ชายแมนๆหน่อยนะครับทึบๆดูขรึมๆนะครับใครชอบลุคสไตล์แบบ casual ก็น่าจะชอบนะครับสีแบบนี้ถ้าเกิดว่าเป็นน้องๆหนูๆอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ชอบสีที่มันดำอะไรขนาดนี้แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นแบบอยากให้ดูลึกลับน่าค้นหาก็สีดำครับจัดไปปีนี้ก็จะมาในธีมของสีที่เป็น แนวแบบเรียบๆหรูๆนะครับซึ่งปกติสีก็จะเป็นสีม่วงไปแดงแดงมาฟ้าฟ้าสลับม่วงอะไรเงี้ยตอนนี้ก็จะเป็นสีแบบสี monotone นะครับแนวแบบจริงจังมากขึ้นนะถ้าที่เจอมาในปีนี้มีเคสมีฟิล์มให้นะครับไม่ต้องไปซื้อเพิ่มปกติแบรนด์อื่นเนี่ยเคสกับฟิล์มจะต้องซื้อเองนะครับซึ่งราคาเคสกับฟิล์มเนี่ยทั้งเซ็ตก็ผมตีให้กลมๆเลยก็น่าจะประมาณสัก 200-300 นะครับนี่คุณรอดไปเลยนะแล้วก็หูฟังก็มีมาให้บางแบรนด์ไม่ได้มีหูฟังมาให้แล้วนะครับในปี 2020 นี้ไม่รู้จะงกไปทำไมเครื่องค่อนข้างบางนะครับถือว่าบางแบบบางมากเลยเดี๋ยวแกะให้ดูอีกรอบก็ได้อยากให้เห็นนะว่าเครื่องมันบางจริงๆในโมเดลของต่างประเทศเนี่ยนะครับ diameter เนี่ยเท่ากันแต่ว่าเปลี่ยนแค่ไส้ในนะครับกับบ้านเราของต่างประเทศโมเดลที่เป็น 5G เนี่ยนะครับจะเป็นมือถือ 5G ที่บางที่สุดในโลกอยู่ตอนนี้คุณสังเกตดูว่าความบางเขาคือแบบบางมากอะบางจริงบางแบบบางวิ่งๆเลยครับพกพาผมว่าน่าจะโอเคนะนี่ผมค่อนข้างชอบอีกแล้วอะ <laughs> คือตัวมันเล็กมากคือจับครั้งแรกรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยในปี 2020 มาเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นพวก rate ราคาแบบเกินหมื่นขึ้นมาเนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่บางที่สุดแล้วที่ผมได้จับมาในปีนี้นะสำหรับมือถือราคาเกิน 15,000 นะครับอ่ะโอเคเปิดขึ้นมาเดี๋ยวขออนุญาตเก็บอุปกรณ์ทั้งหมดไว้ก่อนนะครับรองรับ Wi-Fi 5G นะครับแน่นอนอยู่แล้ว rate ราคานี้ตัวนี้เนี่ยมีทั้งเรื่องของสแกนนิ้วใต้จอนะครับแล้วก็เรื่องของซอฟต์แวร์สแกนหน้าก็มีมาให้นะครับโอเคนี่คือการบันทึกใบหน้านะครับเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกใบหน้าก่อน เรียบร้อยนะแล้วก็เพิ่มลายนิ้วมือครับอันนี้ลายนิ้วมือเนี่ยเอาไว้ใช้ในการจ่ายเงินผ่านแอปธนาคารต่างๆนานานะครับซึ่งการที่คุณจะจ่ายเงินผ่านแอปธนาคารได้เนี่ยมันไม่สามารถใช้งานสแกนหน้าได้นะครับจะต้องใช้สแกนนิ้วนะครับในการจ่ายเงินผ่านแอปธนาคารเนาะยินดีต้อนรับ Color OS เวอร์ชันใหม่นะครับเป็น Color OS เวอร์ชัน10 ตรึบมาละนี่เอาหน้าตา UI ก็จะ clean clean กว่าเดิมนะครับรวมถึงหน้าจอเนี่ยสัดส่วนเหมือนจะยาวขึ้นนะครับจากเดิมพวกที่เป็น 16:9 หรือว่า 18:9 อะไรเงี้ยผมว่าเอาไปแล้วตอนนี้สัดส่วนหน้าจอตัวนี้นะผมกะด้วยสายตานะครับผมจำเลขเป๊ะๆไม่ได้น่าจะประมาณ 20:9 แล้วในขณะที่ iPhone ที่ยังวางขายอยู่อย่างทุกวันนี้คือ iPhone 8 นะครับ iPhone 8 ยังเป็น 16:9 คือหน้าจอแค่นี้กึ๋งเดียวนะครับอันนี้หน้าจอมันเบิ้ลขึ้นไปแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างบางเลยนะครับไม่ใช่บางแหละโคตรบางเลยแหละเมื่อเทียบกับปี 2020 ไอ้มีดที่ผมเอามาใช้แกะยังหนาวเลยดูดิคือมันบางมากนะครับโคตรโหดคือเหมือนกับว่าเขาต้องการชูจุดเด่นเลยว่าตัวนี้เขาจะเน้นในเรื่องของการพกพาด้วยนะครับเรื่องของการเป็นแฟชั่นด้วยเป็นอะไรด้วยนะครับคือจอค่อนข้างดีเลยนะจอ touch คือแบบเนี่ย คือด้วยความที่มันเป็นจอ Super AMOLED ครับเวลาเรา touch อะไรเนี่ยมันจะมี feeling การ touch ที่ดีกว่าจอ IPS แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหม นี่คือผมพยายามแตะแบบเร็วๆแล้วนะปรึดๆมาอ๋อพอพูดถึงเรื่องจอนะครับในตัวของต่างประเทศที่มันราคาแพงกว่าบ้านเราเนี่ยมันจะสามารถ setting ให้เป็น 90 เฮิร์ตซ์ได้นะครับแต่ตัวนี้ไม่มีนะครับตัวนี้ไม่มี 90 เฮิร์ตซ์เป็นแค่ 60 เฮิร์ตซ์นี่แจ้งไว้ก่อนเลยนะครับเราไม่มีการหมกเม็ดกันนะโมเดลต่างประเทศมีอะไรเราจะบอกนะครับบ้านเรามีอะไรที่เหนือกว่าเราก็จะบอกนะครับให้มันแบบชัดเจนกันไปนะเดี๋ยวลองสแกนนิ้วดูครับ ปึ้งโอเคถือว่าใช้ได้นะครับสแกนนิ้วมันจะขึ้นเป็นรอยขึ้นมาแล้วก็แปะปรึ๊ดขึ้นมาหรือว่าใช้สแกนหน้าก็ได้ นี่ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับก็โอเควิธีการปลดล็อกถือว่าใช้งานได้หมดผมว่ามอเตอร์สั่นมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะมอเตอร์สั่นมันไม่ชอบเลยว่ะเวลาพิมพ์แล้วต้องการให้มันสั่นนะครับมันจะแลดูเหมือนมัน touch ช้าเว้ยจริงๆ touch มันไม่ได้ช้าแต่ว่ามอเตอร์สั่นมันทำให้แลดูช้าครับง่ายๆครับถ้าผมจะใช้ OPPO ให้ฟินๆนะอุ้ย Dolby Atmos เหรอไม่นะตัวนี้เนี่ยเหมือนจะมีในเรื่องของตัว ลำโพงคู่มาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูแป๊บหนึ่งเพราะว่าตะกี้ผมเห็น Dolby Atmos ขึ้นมา อุ้ยไม่มีลำโพงคู่นะ ไม่มีลำโพงคู่มาให้นะครับตะกี้ถ้าเกิดว่าใครที่แบบไปอ่านในตัวของโมเดลที่ต่างประเทศมานะครับบ้านเราไม่มีลำโพงคู่มาให้อันนี้แจ้งไว้เลยจะได้แบบว่าชัดเจนกันไปนะครับเผื่อใครไปดูสเปคของตัวที่ต่างประเทศมานะครับแล้วก็มาดูตัวนี้จะได้รู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันต่างกันตรงไหนบ้างพี่อะไรเงี้ยจะได้รู้กันไปนะอ่ะเดี๋ยวลองกล้องให้ดูนิดหน่อยแล้วกันนะครับก่อนจะไปรีวิวกันนะใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับตัวนี้นะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามมาได้เลยข้างล่างนี้เดี๋ยวจะตอบให้กล้องหน้าเนี่ยจะเป็นกล้องหน้าคู่นะครับจริงๆแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นกล้อง Ultra Wide หรือไม่ก็กล้อง Depth นะครับแต่คิดว่าตอนนี้น่าจะเป็นกล้อง Depth แล้วแหละเพราะว่า48 ล้านเนี่ยน่าจะเป็นหลักแล้วก็อีก2ล้านเนี่ยเหมือนจะเป็น Depth นะครับ Depth คือการทำหน้าชัดหลังเบลอให้มันง่ายขึ้นอะไรเงี้ย โหมด Portrait ครับ ใช่จริงด้วยไม่มีการเปิดโหมดเลนส์ Ultra Wide นะครับดังนั้นคิดไว้ว่าน่าจะเป็นเลนส์สำหรับทำ depth ไม่ใช่เลนส์ Ultra Wide นะครับกล้องหน้าคู่ตัวหนึ่ง48 ล้านตัวหนึ่ง2ล้านแล้วก็มีโหมดกลางคืนในกล้องหน้ามาให้นะครับงานวิดีโอกล้องหน้าถ่ายได้แค่ Full HD นะครับแล้วก็ Slow Motion ในกล้องหน้าถ่ายได้ Full HD เหมือนกันอันนี้คือการทดสอบงานวิดีโอของ OPPO Reno 3 Pro นะครับใช้ได้เลยเนี่ยเสียงอาจจะก้องนิดนึงนะครับห้องนี้มันเสียงมันก้องอยู่แล้วถ้าเกิดไม่ได้ใช้ไมค์แบบนี้มันก็จะก้องนะครับสังเกตดูข้างหลังมันยังเห็นฉากอยู่แต่ว่าการเก็บสีอะไรเงี้ย skin tone คือแบบโอ้โห it's the best เดี๋ยวไปลองดูโหมดที่มันทำหน้าชัดหลังเบลอให้ดูครับอ่ะอันนี้คือแบบธรรมดานะเดี๋ยวผมถ่ายหน้าชัดหลังเบลอให้ดูผมปรับ bokeh เป็น 60% สังเกตดูเวลาเราจะถ่ายนะครับมันจะมี bokeh ขึ้นมาให้เราปรับนะสวัสดีนี่คือการถ่ายวิดีโอ Full ไม่น่าจะ Full HD น่าจะเป็น HD 720p นะครับที่มันจะทำหน้าชัดหลังเบลอให้เห็นไหมลองดูครับ
อันนี้คือการทดสอบงานวิดีโอของ OPPO Reno 3 Pro นะครับ
เสียงใช้ได้เลยครับ
ใช้ได้เลยเนี่ย เสียงอาจจะก้องนิดนึงนะครับ ห้องนี้มันเสียงมันก้องอยู่แล้ว ถ้าเกิดไม่ได้ใช้ไมค์แบบนี้ก็จะก้องนะครับ สังเกตดูข้างหลังมันยังเห็นฉากอยู่ แต่ว่าการเก็บสีอะไรเงี้ย skin tone คือแบบโห is the best เดี๋ยวไปลองดูโหมดที่มันทำหน้าชัดหลังเบลอให้ดูครับ
อ่ะเดี๋ยวมาลองดูโหมดหน้าชัดหลังเบลอครับ
สวัสดีนี่คือการถ่ายวิดีโอ Full ไม่น่าจะ Full HD น่าจะเป็น HD 720p นะครับ
น่าจะเป็น HD นะครับ 720p
ที่มันจะทำหน้าชัดหลังเบลอให้เห็นไหม สังเกตดูแถบโล YouTube ข้างหลังผมมันเบลอไปให้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดมันยังเป็นที่ตัวผมเนี้ย มันก็จะยังไม่เบลอ ตัวนี้เนี่ยเหมือนจะใช้กล้องที่เป็นกล้อง 2 ล้านนะครับทำ depth ให้เพราะว่าสังเกตจากมือผมครับ
ดูที่มือผมนะครับ
มันไม่เบลอมือผมให้ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราใช้ซอฟต์แวร์เนี่ยเวลาเรายื่นมือไปปุ๊บเนี่ยมันจะเบลอละ แต่เนี้ยถ้าเกิดว่ามันไม่ไกลจริงมันก็จะไม่เบลอครับ ดูนิ้วผม
เนี่ยดูตรงนี้
เห็นปะ ฉลาด
คือเหมือนกับว่ากล้อง 44 ล้านในกล้องหน้ากับไอตัวกล้อง 2 ล้านที่ให้มาเนี่ยผมว่าถ้าเกิดเราเอาไปถ่ายวิดีโอที่เป็นหน้าชัดหลังเบลอหรือว่าถ่ายภาพที่เป็นหน้าชัดหลังเบลอนะครับผมว่าน่าจะมีประโยชน์มากๆเนี่ยคุณเห็นไหมพอมันจับหน้าผมได้ปุ๊บมันเบลอข้างบนเลย โคตรฉลาดแล้วคุณสามารถปรับ bokeh ได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่า bokeh มันมากเกินไปปรับให้ต่ำลงกว่านี้ได้ เนี่ย 13% หรือว่าอย่าให้เบลอมากๆ 100% ก็ปรับได้นะครับอยู่ที่ว่าความชอบของเราเลยนี่ถือว่าใช้ได้ครับซอฟต์แวร์รวมถึงมีเรื่องของ preset สีมาให้ด้วยนะครับสมมุติว่าผมอยากได้สีหวานๆก็มีมาให้หรือว่าอยากได้แนวเรโทรอยากได้แนวแบบขอบดำขอบมืดนะครับในนี้มี preset ให้เล่นเพียบเลยครับสำหรับงานวิดีโอไม่ต้องไป grading สีเองนะครับโหมดเพิ่มเติมมีโหมดสติ๊กเกอร์มาให้เหรออ๋อน่าจะเอาไปทำแบบว่าใครอยากไปเล่นใน TikTok อะไรอย่างนี้ผมน่าจะพอได้อยู่นะโอเคอันนี้ก็คือโหมดของกล้องหน้านะครับก็ให้เลนส์44 ล้านมาแล้วก็เลนส์2ล้านนะครับถ่ายวิดีโอได้ Full HD 30 เฟรมรวมถึงตัววิดีโอทำหน้าชัดหลังเบลอนะครับ HD 720p 30 เฟรมนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับใช้ทั้งฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ช่วยกันส่วนกล้องหลังเนี่ยให้มาน่าจะเป็นเลนส์ hybrid zoom ด้วยนะครับ1ตัวนะอันนี้ผมไม่มีเลขสเปคเลยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมันยังไม่เปิดตัวในบ้านเราดังนั้นพวก detail หรือว่ารายละเอียดของตัวเครื่องเนี่ยผมยังไม่มีนะครับเดี๋ยวขอไปเล่นก่อนรู้แค่ว่ามีเลนส์หลักคือเลนส์64 ล้านนะครับซึ่งเยอะกว่าต่างประเทศนะต่างประเทศให้แค่48 ล้านแล้วก็ตัวนี้มีเลนส์ hybrid zoom มาให้สูงสุด 20 เท่านะครับซูมสูงสุดนะเดี๋ยวลองดูมีเลนส์อะไรบ้างอ่ะเลนส์หลักครับโอ้มีแบบเปิดโหมดหน้าชัดหลังเบลอได้เหมือนกันนะครับน่าจะมีเลนส์ depth มาให้นะปรับ bokeh ได้นะครับมีเลนส์ ultra wide มาให้นะครับถ่ายระยะไกลได้มีเลนส์เหมือนจะเป็นเลนส์ซูมมาให้ด้วยนะรูปถ่ายเนี่ยสามารถถ่ายซูมได้สูงสุดถึงโอ้โห20 เท่าคือ 20 เท่ามันยังเห็นอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายแบบ 11 เท่ามาให้ดู แล้วก็ 20 เท่าครับใช้ได้ครับใช้ได้งานวิดีโอเนี่ยมีทั้งวิดีโอที่เป็นแบบโหมด Portrait นะครับคือการถ่ายวิดีโอแบบหน้าชัดหลังเบลอมีตัวกันสั่นพิเศษมาให้ด้วยนะครับกันสั่นพิเศษแล้วก็กันสั่นพิเศษแบบ pro อ่ะก็คือโคตรพ่อโคตรแม่กันสั่นก็มีมาให้เหมือนกันนะครับลองดู setting ครับงานวิดีโอที่สามารถถ่ายได้คือ 4K 30 เฟรมนะครับ Full HD 60 เฟรมแล้วก็ HD 60 เฟรมนะครับถ่าย 4K ได้ตัวนี้จบไป Slow motion ได้ Full HD นะครับเดี๋ยวต้องไปลองดูนะครับเดี๋ยวต้องไปลองดูเดี๋ยวลองเลนส์ Ultra Wide ดิโอ้โหเลนส์ Ultra Wide ถ่ายวิดีโอไม่ได้ครับถ้าเกิดจะใช้เลนส์ Ultra Wide จะต้องเป็นแบบพวกกันสั่นพิเศษอะไรเงี้ยแล้วก็มีโหมดกลางคืนมาให้ในเลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ซูมนะครับมีโหมดขาตั้งกล้องมาให้ด้วยโหมดเพิ่มเติมเนี่ยจะเป็น XHD นะครับตัวนี้เนี่ยเขาชูมาในเรื่องของการถ่ายรูปภาพค่อนข้างเยอะที่เราเจอมาคือมันจะมี Extra HD นะครับก็คือถ่ายภาพด้วยความละเอียด108 ล้านนะครับจากการใช้เซ็นเซอร์ 64 ล้านนะพอเปิดปุ๊บมันก็จะแบบเก็บรายละเอียดที่ดีกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตลองดูแล้วกันอันนี้คือถ่ายธรรมดาครับโอเคแล้วก็ถ่าย XHD มาก็ประมวลผลเร็วนะไม่ได้ช้าหรือไม่ได้อะไรนะเลนส์ Ultra Wide เองก็สามารถใช้งานโหมด XHD ได้นะครับเลนส์ซูมเองก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันมันคือโหมดอะไรวะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อน ผมเหมือนไฟล์มันจะใหญ่มากครับเวลาซูมคือต้องรอเลยอะเนี่ยมันจะค่อยๆแบบประติดประต่อให้ครับเดี๋ยวผมให้ดูไฟล์ที่เป็นแบบไฟล์ original ก่อนนี่คือไฟล์ original สังเกตดูถ้าเกิดว่าคุณดูตรง grip ของกล้องตัวเนี้ยมันจะมองไม่เห็นละคือมันเป็นปกติครับเพราะว่ามันอยู่ไกลนะครับคือกล้องที่เราใช้ถ่ายมันอยู่ไกลมากสังเกตดูคำว่า GH5 สังเกตตรงคำว่า Leica แล้วก็ตัวเลนส์ Pro มันนะครับเห็นปะมันก็จะเห็นได้แค่นี้รวมถึงไอตัวหน้าจอมอนิเตอร์ซึ่งมันจะแตกซึ่งมันเป็นปกติอยู่แล้วทีนี้พอเราใช้โหมด XHD ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่เลนส์หลักด้วยนะครับเป็นเลนส์ซูม1ตัวเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมให้ดูมันจะต้องใช้เวลาในการโหลดเลยนะดูครับโอ้โห ซูมได้ยัน grip อะ ไอหมวดตรงนี้นะครับเห็นไหม เนี่ย SDXC เนี่ยยังเห็นเลยครับอยู่ในหลืบแล้วมันเป็นสีเดียวกลืนกันหมดด้วยนะโหแล้วดูจอมอนิเตอร์ครับที่ถ่ายผมอยู่ โหมดแม่งโคตรดีอะ รวมถึงไอ้ตรงเนี้ยที่เขียนว่าไมค์เนี่ยครับคือมันตัวเล็กมากอะนิดเดียวครับมันยังซูมไม่ได้อะทั้งที่โหมดเดิมมันทำไม่ได้นะครับดูคำว่าไมค์ครับมองไม่เห็นอะไรแล้วนะ จอมอนิเตอร์ก็มองไม่เห็นอะไรแล้วนะครับตัว SD card นี่อ่านไม่ออกแล้วโอ้โหใช้ได้ครับอันนี้คือเลนส์ Ultra Wide นะครับเลนส์ Ultra Wide ก็สามารถใช้โหมด XHD ได้นะครับคือการน่าจะถ่ายให้มันแบบเก็บแบบความละเอียดสูงๆไว้อะอันนี้คือการใช้เลนส์ปกติแล้วก็อันนี้คือการใช้เลนส์ที่เป็นเลนส์ main หลัก 64 ล้านนะครับถ่ายมาให้เป็น 108 ล้านโอ้โห เย็ดเคยังเห็นเลยครับคือซูม detail ออกไปได้ดูได้เยอะมากอะดูดิ เนี่ย นี่คือมุมปกตินะครับอันนี้ผมซูมไปผมน่าจะเกิน 10 เท่านะตรงคำว่าชื่อเลนส์ Leica Pro ASPH ยังอ่านออกเลยคิดดูดิในขณะที่ตัวธรรมดามันอ่านไม่ออกแล้วนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้คือลองเล่นตัวโหมด XHD ให้ได้ดูกันก่อนนะครับแต่ว่าโหมดนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าโหมด Pro นะครับมันไม่สามารถใช้งานได้นะอันนี้บอกไว้ก่อนแล้วก็ Slow Motion ครับปรับ frame rate ไม่ได้หรอ น่าจะปรับไม่ได้ ปรับไม่ได้จริงด้วยปรับได้แค่ความละเอียดนะครับโอเคอันนี้คือโหมดกล้องน่าจะเกือบรีวิวแล้วแหละ <laughs> รีวิวไว้ก่อนนะครับของ OPPO Reno 3 Pro นะครับงบประมาณหมื่นกลางๆนะครับเน้นสำหรับคนที่ชอบ OPPO Series Reno นะครับชอบการถ่ายรูปภาพโหมด Beauty งานวิดีโอที่เป็น Beauty อะไรเงี้ยผมว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์รวมถึงสเปคครับเดี๋ยวผมเล่าสเปคที่มันแบบไม่ทางการก่อนละกันนะครับคือใช้ Helio P95 ซึ่ง Helio P95 เนี่ยหลายๆคนยี่ได้ยินเสียง Helio แล้วยี่เลยนะครับตัวนี้เนี่ยความแรงประมาณ Snapdragon 710 หรือ 712 นะครับโดยประมาณคะแนน AnTuTu เนี่ยพอๆกันเลย 202,000 นะครับก็เล่นเกมน่าจะเล่นเกมได้เดี๋ยวไป test เกมให้นะครับแต่ว่าจะกินแบตหน่อยตัวนี้แล้วก็เทคโนโลยีการผลิตยังเป็น 12 นาโนเมตรอยู่นะครับแต่ก็โอเคไม่ได้ขี้เหร่แล้วก็ไม่ได้หวือหวามากเมื่อเทียบกับ rate ราคานี้นึกออกไหมก็ต้องว่ากันตามตรงนะครับแรมกับ ROM เนี่ยให้มาค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับ rate ราคานี้คือแรม 8 ROM 256 กิกสามารถเพิ่ม micro SD card ได้แล้วก็เครื่องเนี่ยค่อนข้างบางนะครับมีกล้องหน้า 44 ล้านมาให้ซึ่งโมเดลต่างประเทศเนี่ยให้มาแค่ 32 ล้านนี้ย้ำอีกรอบนึงนะครับว่าเราเนี่ยยังได้เปรียบต่างประเทศอยู่ในเรื่องของกล้องแล้วก็เป็นกล้องหน้าคู่มี 2 ล้านมาให้ด้วยส่วนกล้องหลังเนี่ยนะครับต่างประเทศได้แค่ 48 ล้านบ้านเราได้มาเป็น 64 ล้านนะครับแล้วก็มีซูมไฮบริดมาให้ด้วยสูงสุดได้ 20 เท่านะครับแล้วก็มีโหมดถ่าย 108 ล้านมาให้ซึ่งเท่าที่ผมไปลองเล่นมาตะกี้เนี่ยแบบคร่าวๆเนี่ยผมชอบผมว่าโอเคเลยนะครับน่าจะใช้งานได้จริง Android เวอร์ชัน10 นะครับ ColorOS เวอร์ชันใหม่ใช้งานสแกนนิ้วใต้จอได้แล้วก็หน้าจอเป็นแบบ Super AMOLED ขนาด 6.4 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus นะครับเรื่องของ Refresh Rate จอยังเป็น 60 Hz อยู่นะครับในต่างประเทศเนี่ยจะได้เป็น 90 Hz แต่ก็ต้องแลกกันด้วยบางอย่างอย่างที่บอกไปนะครับรวมถึง Fast Charge ตัวนี้ให้มาเป็น 30 วัตต์น่าจะพอใจแล้วแหละกับตัวนี้นะครับ Fast Charge 30 วัตต์เป็น VOOC Flash Charge เวอร์ชัน 4.0 ใน rate ราคานี้นะครับให้ 30 วัตต์มานี่ถือว่าใช้ได้เลยนะราคานี้โดยส่วนใหญ่นะครับจะเป็น 15 วัตต์ ไม่ก็ 25 วัตต์ ไม่ก็ 20 วัตต์ ไม่ก็ 27 วัตต์ น้อยมากที่จะมาแตะ 30 วัตต์ตัวนี้ให้มาเลยในกล่องนะครับไม่ต้องซื้อเพิ่มด้วยนะครับตัวเครื่องค่อนข้างบางนะครับอันนี้ผมชอบโดยส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าเราใช้สมาร์ทโฟนที่มันหนาๆกันมาเยอะแล้วตัวนี้ถือว่าบางมากให้ดูเลยครับบางแบบบางเฉียบเลยอะ เนี่ยแล้วก็ดูแบบ casual นะครับใครที่แบบทำธุรกิจน่าจะพกพาง่ายแล้วก็ดูจริงจังกับงานมากขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบสีแบบแฟนตาซีหน่อยผมว่าก็น่าจะมีเหมือนกันนี่คือการพรีวิว unbox นะครับใช้งานครั้งแรกของ OPPO Reno 3 Pro เครื่องวางขายจริงในบ้านเรานะครับมีตาคุดคสทช.เรียบร้อยนะครับส่วนในเรื่องของโปรโมชั่นของแถมเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ข้างล่างแล้วกันเพราะว่าเครื่องนี้เราได้มาก่อนจะเปิดตัวเนาะโอเคขอบคุณ OPPO ด้วยนะครับที่ส่งมาให้เล่นเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs>